ในห้างของเราวันนี้ เชิญเลยครับ
วิลเลจเนล
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ไฟแฝดพวกคุณมารอกันตั้งแต่ก่อนห้างเปิดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เชื่อว่าไปที่ไหนก็คงจะห้างแตกกันแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นยังไงบ้างถามก่อนเลยดีกว่า ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในแฟชั่นโชว์วันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศของเราวันนี้ฮะ
ครับผมอย่างแรกเลยต้องขอบคุณก่อนเลยครับ ขอบคุณทาง Oishi Chakulza และก็ Original Greyhound มากเลยที่ให้ LYKN ได้มาเป็นส่วนร่วมในการเปิดแคมเปญใหม่นี้ขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมครับผม
มันยิ่งทำให้โชว์ชุดนี้มันพิเศษขึ้นมาอีกนะ ยิ่งพอมี LYKN เข้ามาด้วยแบบนี้นะครับ
ครับผม
และรู้สึกไงบ้างกับคอลเลกชันนี้ที่ Oishi Chakulza เนี่ยและ Original Greyhound เนี่ยเขาได้ collaboration ร่วมกัน
ก็ส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าตอบโจทย์วัย teen มากเลยครับผมก็
มันใช่นะ
มันรู้สึก fit in ง่ายครับ
ครับ ได้ทั้งวัย teen และจริงๆเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้หลากหลายวัยได้ทุกเพศทุกวัยด้วยซ้ำอ่ะจริงๆแล้ว
ใช่ แล้วครับผมก็เสื้อผ้าดีไซน์นี้ก็ออกมา ได้แบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันยังได้เลยนะครับผมแล้วก็
จริงครับ
อย่างที่บอกขอบอกเลยครับว่าตื่นเต้นมากเลยครับขอบคุณอีกรอบนะครับสำหรับที่เชิญ LYKN มาร่วมเดินแบบบอกเลยได้ว่าไม่เคยเดินแบบตรงบันไดเลื่อนมาก่อนเลยครับ
เนี่ยผมก็ไม่ค่อยเคยเห็นเหมือนกัน
เนาะ
บางคนอาจจะบอกคิดอะไรกันอ๋อเขาลงมาจากตรงนี้ค่อยๆไหลลงมา
เชื่อไหมครับว่าอยากให้บันไดเลื่อนช้ากว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ค่อยๆไปใช่ไหม
เมื่อกี้รู้สึกเร็วเกินไปครับไม่ทำอะไรไม่ถูกเลย
อ๋อเหรอฮะ เดี๋ยวข้างหน้าที่มีโอกาสเดี๋ยว Oishi Chakulza จัดให้ลงตั้งแต่ชั้น7ไปเลย
โอ้โห
จะได้มีเวลามากขึ้น มันเยอะไปเหรอเยอะไปเหรอ
เยอะไปนิดนึงครับพี่
เอาเยอะไปนิดนึงเยอะไปนิดนึงเดี๋ยวเราชะลอให้มันช้าลงแล้วกัน
ได้ครับ
แล้วเรามาพูดถึงคอลเลคชันนี้กันหน่อยดีกว่าคอลเลคชันนี้มีทั้ง T-shirt เสื้อแขนยาวมีหมวกมีกระเป๋าถ้าแต่ละคนได้เลือกแบบ item ที่เรารู้สึกว่ามันตรงกับเรามากที่สุดใครจะเลือก item อะไรกันบ้าง
สำหรับผมนี่ก็คือ เหมือนใส่ในทุกวันอยู่แล้วก็คือเสื้อแขนยาวครับผม
นี่เลยเราใส่มาอยู่แล้ว
ใช่ก็จริงชอบมากนี่ไม่รู้ว่ามีขายเปล่านี่
มีนี่โชว์ตรงนี้มีอะไร
รู้สึกว่าต้องไปจับจองสักสองตัวสองตัวแล้วเนาะ
นี่ไม่เป็นไรมีใครจะเป็นพ่อยกแม่ยกคอยให้ได้สักสองสามตัวไหมมีใครจะดูแลไหม
เพราะว่าผมนี่ชอบอย่างสีม่วงสีม่วงก็มีกีตาร์ให้ผมเล่นด้วยใช่
ยังไง ใช่ไหม ก็อันนี้แบบลุยๆแบบคลั่งๆหน่อยมือกีตาร์อย่างเงี้ย
ใช่แบบล็อกๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นสีที่ผมปีเกิดพอดี
ใช่ ฮาร์ลีย์เดมอน
สีเหลืองสีเกิดพอดีก็รู้สึกว่าถูกโฉลกได้ทั้งสองสีเลย
อุ้ย มันลงตัวที่สุด
เนาะ
แม่จริงๆ item ไหนมันก็ดูดีไปหมด
อะไร อะไรมันจะขนาดนี้
พูดไม่เหลือให้เพื่อนแล้วนะตอนนี้ <laughs> ถือว่าเรามาก่อนเรามีสิทธิ์ก่อน
คือเมื่อกี้งงเลยครับเขาเล่นอุตส่าห์เล่นมุกปีเกิดแล้วก็กะว่าจะเล่นวันเกิดเหมือนกันครับวันเสาร์แล้วก็
ยังไงจ๊ะ
คุณก็นะ
เขาเอาไปก่อนแล้วด้วยให้ไม่ไรเราเริ่มใหม่ได้อะแล้วเราชอบ item ไหน
ครับก็อย่างที่เตรียมไปเมื่อกี้เลยครับเมื่อกี้พูดถึงเสื้อผ้าใช่ไหมครับก็ใช่ครับสิ่งที่ผมเตรียมมาคือกระเป๋าครับผม
ครับผม ใช่ ไม่เล่นหรอไม่เล่นเสื้อ
กระเป๋ากันนะเราหนีมากระเป๋าเลยครับเพราะว่า
ไปกระเป๋ายังไง
กระเป๋าเป็นหนึ่งสิ่งที่ผมจะติดตัวไว้ตลอดเวลาเลยครับ
ครับผม
ไปทุกที่แม้จะเข้าห้องน้ำก็พกกระเป๋าไปด้วยครับผม
ไปไหนมันเป็นของติดตัวไงใช่ไหม
ใช่ครับผมก็รู้สึกว่ายิ่งกระเป๋าทรงอย่างนี้นะครับผมเป็นคนที่เรียกได้ว่าใช้ของ เตรียมตัวเยอะ
อืม
ละกันก็อยากได้ที่ใส่กระเป๋า
อุปกรณ์เยอะ
ไม่ใช่เป็นคนอุปกรณ์เยอะมากครับ
และเนี่ยกระเป๋าจุของดีนะพี่บอกให้
แบบลิฟต์ก็ต้อง10แท่งหรือว่าแบบว่ามีเสื้อผ้าคอยไว้เปลี่ยนเวลาเพราะช่วงนี้เราซ้อมเตรียม
นี่ไง
โอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีอะไรหรือเปล่ามีอะไรที่พวกเราไม่รู้หรือเปล่า
เอาว่ากันครับก็เอาเป็นว่าเตรียมของเยอะ
เนี่ยแล้วคุณทำอย่างนี้แล้วคุณมาให้พวกเราอยากรู้เนี่ย
เอาเป็นว่าเตรียมของ
อดใจรอไว้ก่อนนะ
ของเยอะครับผม
โอเคอ่ะเราเลือกเป็น item กระเป๋า อ่ะมีใครเลือก item อะไรกันอีก
ผมครับผม
อ่ะ <laughs> รีบ
ช่วงนี้ผมยาว
อ่ะ
มันแบบบังหน้าบังตาหมดเลย
มันปิดหน้าปิดตาเนาะ
ผมเลยแบบอยากได้หมวกครับผม
นี่ไงพี่ก็เป็นคนชอบใส่หมวกเหมือนกัน
ใช่ไหมใช่ไหมผมก็ชอบใส่หมวกกันแบบผมก็ชอบบังแดดอะไรอย่างนี้
ใช่ บางทีเราไม่ต้องเซ็ตอะไรเยอะไง
ใช
มีหมวก่เท่ๆของ Original Greyhound นี่จบเลย
แล้วแบบเผื่อบางทีแบบใส่เสื้อกางเกงแบบเอ้ยมันยังไม่ครบเนาะ มีหมวกมา finish look นิดนึงโอ้โห เท่จัด
เท่จัดจริงๆเท่จัดจริงๆจริงๆมันได้ทุก
ครับผม
item แหละนะแต่ว่าหมวกมันก็ใส่ได้ทุกโอกาสไง
ใช
ใช่ป่ะอ่ะมีใครจะ
่
item ไหนกันอีก
ของผมนะครับผมส่วนตัวจะชอบใส่เป็น T-shirt พี่
น่า
รู้สึกว่ามันใส่ง่ายฮะแต่ว่าเสื้อ
มันใส่ง่าย
T-shirt ของ Greyhound X กับ Chakulza นี่มันไม่ธรรมดา
ครับ ยังไงยังไง
ปกติผมจะใส่ T-shirt แล้วมันจะเสื้อเปล่าๆผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ่ะแล้วมันต้องยังไงอ่ะ
พอมันมีลายแบบองุ่นด้วยกีตาร์ด้วยแล้วเป็นสีม่วงนี่
มันใช่เลย
มันใช่เลยพี่
มันองุ่นเคียวโฮด้วยนะ
ใช่มันหวานเหมือนองุ่นเคียวโฮเลย
ใช่ถ้ามัสแคทเราก็ไม่ใส่หรอกแต่ถ้าเคียวโฮเนี่ยเราต้องนิดนึงอ่ะใช่ไหมมันต้องเราต้องเลือกนิดนึง
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
มันดูดีอ่ะแล้วเราล่ะสุดท้ายละ
สุดท้ายซะด้วย
เออ
ของผมเลือกเป็นกระเป๋าแล้วกันครับเพราะว่าเผื่อกระเป๋าเกฮาวจะใส่ชากุซ่าลงไปในนั้นด้วย
นี่ไงเรา
ของดีๆมาคู่กันแบบนี้ไม่ได้หาได้บ่อยๆ
เออ เนี่ยที่พูดมาเนี่ยหายไปหมดเลยนะเพราะได้เนี่ยกระป๋องชาคูซ่าเข้าไปเนี่ยโอ้โหสุดยอดจับมือหน่อย
นี่ ขอบคุณพี่ด้วยครับ
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้อ่ะแล้วมีอะไรอีกนอกจากกระเป๋ามันมีความพิเศษไหมนอกจากใส่ชาคูซ่าไปแล้วมันพิเศษยังไงอีก
นอกจากใส่ชากุซ่าไปแล้วเนี่ยเรายังจะใส่ใจให้ทุกคน
โอ้โห
ใครที่มีกระเป๋าใบนี้หรือว่ามีชากุซ่าเนี่ยบอกเลยว่าได้ใจของ LYKN ไปแล้ว 100% เพราะว่า LYKN รักอันนี้ LYKN ก็อยากให้ทุกคนที่ LYKN รักอันนี้เหมือนกัน
นี่เพื่อนผมคนนี้โอ้มันต้องอย่างนี้ใช่เนี่ยเพื่อนเรามันต้องอย่างนี้จะขายมันต้องขายได้อย่างนี้
นี่ สุดยอดเลย
แล้ววันนี้พวกคุณมาไม่ได้แค่มาเดินแบบกันเฉยๆวันนี้พวกคุณมีโชว์กันด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ไม่พลาดเลยครับ
อ่ะคุณอยากให้ทุกคนต้องเตรียมตัวยังไงคุณเตรียมความพร้อมมางานวันนี้หรือว่าโชว์วันนี้ขนาดไหนครับ
จะบอกทุกคนเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเป็นอีเวนต์แรกที่ LYKN ออกพร้อมกันในปีนี้เลยนะครับ
เฮ้ย
แล้วบอกเลยว่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเสือ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นวันนี้เรามีโชว์สุดพิเศษแน่นอนครับผมให้ทุกคนมาดูชื่อเพลงว่าแรงโน้มถ่วงนะครับของ Paper Plane นะครับ
แม่ งั้นต้องถามเลยว่าอย่างเนื้อเพลงเพลงนี้เนี่ยมันมีดีตรงกับพวกเรายังไงบ้าง
เนื้อเพลงเพลงนี้ใช่ไหมครับพี่
หรือว่าเพลงที่เราจะมาโชว์วันนี้ก็ได้มันมีความแบบซ่ามีความมีดีตรงกับพวกเรายังไง
ผมบอกเลยนะครับว่าความซ่าของพวกเราเนี่ยมันไม่แพ้กับเนื้อเพลงที่เราแสดงออกไปเลยนะครับ
ยังไง ไอ้ยะ เพื่อนจะต้องโอ้โหขนาดนี้เลย
อ้าวเขาเกิดมาว่ารอดูครับรอดู
เดี๋ยวรอดู
ใช่รอดู
เดี๋ยวได้ดูกันนะครับผมสุดท้ายนี้ละอยากให้ทุกคนฝากอะไรทิ้งท้ายถึงคอลเลกชันนี้หน่อยชากูซ่าแล้วก็ Original Greyhound รวมถึงผลงานของพวกเราเองด้วยครับเชิญเลย
ครับผมก็อยากจะฝากคอลเลกชันสุดพิเศษนี้ด้วยนะครับผม Oishi Chakulza X กับ
ครับผม
Original Greyhound นะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อหมวก T-shirt เสื้อแขนยาวหรือว่ากระเป๋านะครับอยากให้ทุกคนลองไปจับจองแล้วก็ลองไปดูกันได้บอกเลยว่าดีไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ในงานของเรานะครับก็มีให้ได้ชมกันด้วยลองไปดูกันได้นะครับผมมีใครอยากจะฝากอะไรเพิ่มเติมหน่อยไหมครับทิ้งท้ายกับแฟนๆอะไรไว้หน่อยก่อนที่จะโชว์กัน
ครับผมก็ยังไงก็ทุกหลังจากวันนี้แล้วหลังจากที่พวกเราแสดงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกลับไปติดตามพวกเรา LYKN ด้วยนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะรวมถึงเพลงทั้ง 3 เพลงของพวกเราทั้ง 3 ซิงเกิลนะครับไม่ว่าจะเพลงเดบิวต์เลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อน May I นะครับ2ลืมลืมนะครับแล้วก็ 3 แอบรักไม่ทำให้ใครตาย No Worries ครับผมและเร็วๆนี้ก็อะไรซิงเกิลอะไรก็ว่ากันไปครับ
รับรองว่ามีผลงานให้ติดตามกันเรื่อยๆแน่นอนครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ LYKN แต่ ที่ส่งใหญ่ไม่ได้ว่าพวกเขาจะไปไหนคนที่จะไปคือผมเองนะครับเพราะจะขอส่งมอบเวทีสุดซ่าตรงนี้ให้กับ LYKN พวกคุณพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ
พร้อมครับ